ต้นไทรศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห ต้นไทรศักดิ์สิทธิ์ครับ เดินเข้ามานี่ ด้วยความรู้สึก เย็นเยือก มีแต่ ชุดไทย เต็มไปหมดครับ ต้นไทร ศักดิ์สิทธิ์ครับ บรรยากาศ น่าอึมครึม ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณ ต้นไทร ศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห เราต้อง รีบเดินออกจากจุดนี้ครับ เสียงอะไรเมื่อกี้ เสียงอยู่ข้างๆนี้ ออกไปก่อนครับ เข้ามาแล้วรู้สึก วิววิวเลย ไม่มีคน